สามหมื่นไปหาเห็ดแหม
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอด
นี่มาพอยูทูบเบอร์เฮาอีกแล้วผู้หนึ่งครับ <laughs> โอ้ยสองเพิ่นนี่เฮ็ดสองสอง
เออ
ดังทั้งสองสองเลยเนาะ
เออกำลังเฮ็ดแค่จะเดือนผมเริ่มตั้งแต่งานบวชไอ้
เออข้าวเดียว
ลูกพระองค์ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าเอง
สองเดือนที่ผ่านอีกแล้วสองที่สองเพิ่น
สองเดือนกว่า
สองสองเลยนี่
เออ
เดือนว่างันไปเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่
เดือนวันหนึ่งบ่
เออ
ได้เงินสี่พันกว่าบาท
นั่นเห็นว่าสุดยอดอีหลี
<laughs> สี่พันกว่า
<laughs> เดือนนี้ก็สินำไปอีกแล้วได้เดือนนี้
ครับเออแต่เดือนก่อนนั้นได้อยู่หมื่นกว่าบาทหมดเลย
มื้อนี้ พูดแล้วเพราะว่าตอนตอนนั้นเนาะ
เดือนเดือน เออตอนนั้นน่ะเออ
ได้ได้ของเขาอยู่
วันนี้มาสี่พันกว่า
โอ้สุดยอดดีครับนี่ครับ
เออ
นี่ละผ้าหากินครับโอ้มันไม่ได้สีออกตัวนี้บ่
<laughs> บ่ฮู้แล้ว
สี่เจ็ดหก
เออ
ไปเอาผ้าไปลองแกงครับ ไปรถคันนี้ครับซาเล้งฮัทคันนี้ครับไปติดตามชมกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวกลัวกันไหม
หาเห็ดปัวกับเก่งได้นี่
ยอดวิวสามหมื่น
ไปทั้งกลางคืนไปทั้งกลางเว้นโอ้ย
<laughs> ผมเลยเงินจน
เอาไปคันนี้มือนี้ครับ
เออมา
สี่เจ็ดหกเด้อนี่เด้อพี่น้อง
เออเอาเห็นบ่ล่ะ
เลข คันออกนี่วันสุดยอดเด้อมือนี้
<laughs>
ซุมือเพิ่นบ่มาเด้เพิ่นมามือเด้ออกรถคันนี้ครับไปเอา
เออ ว่าสิมาเบิ่งไอ้นี่นะ
นี่มาเบิ่งเดี๋ยวค่อยเพิ่นพักเที่ยงอยู่
โอ้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นไหมบ่
เดี๋ยวเพิ่นตอกเสาเข็ม นี่คณะเพิ่นตอก
<laughs> เพิ่นเฮ็ดไอ้อันนั้นบ่ไอ้อยู่ไอ้หมื่นกว่าอยู่
เอา นั่นเห็นบ่
ที่มือมือก้อนไหมที่ว่าไปหาป้าไหมคนหมื่นหมื่นหาแล้วเด้ตอนนั้น้
ครับ โอ หมื่นห้าละ
ที่ว่าไอ้เขาไปว่านมองน้ำไหลเขาเขื่อนน่ะนะ
อืมอืม
หมื่นหาตอนนั้น
นี่
อืม
เบิ่งครับเบิ่งทางไปไปเบิ่งน้ำแกงเนาะ
เออ
น้ำแกงที่ไปทางไหนไปติดตามชมกัน
ดู
นี่ทางไปครับ
ตอนนี้น้ำขึ้นหลายแล้วตอนนี้
น้ำขึ้นหลายว่าเมื่อนี้เขามารถพ่วงเขา
ปล่อยเออเขาปล่อยไอ้
นี่
ท้ายรถโยกเขา
เออเดี๋ยวตอนนี้เขากะกำลังถอกเนาะ
เออเห็นว่าเขาขาดได้
เขาหน้า หน้าปังกะเขาเอิ้นเขาหยังเกาะเขาดอเนาะ
เออเขาเหนียวดอนั่นน่ะ
เขาเหนียวดอนี่กะ
เขาเลิกเกี่ยวแล้ว
เริ่มเกี่ยว
เขาสามเดือนน่ะนะเห็นว่า
เขาสามเดือน
ตัวนี้ก็คือใกล้พ่อเกี่ยวเลยใกล้เลยนี่
นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่เขาเริ่มใกล้เกี่ยวแล้วนี่พี่น้องซ้ำนี่ก็เกี่ยวได้เด้ขันฝนมาน้ำมานี่เกี่ยวได้เลยเด้นี่
เออ เพราะว่านี่เพิ่งก็เกี่ยวเขาเหนียวเกี่ยวงูยังไง
นี่ เออนั่นนั่นเห็นบ่
นี่ว่านี่ใกล้ที่พ่อเกี่ยวเลยนี่
ข้าวเหนียวเขียวงู
นี่
โอ้งามเนาะนี่เนาะอืม
เกี่ยว
นี่ก็สิเป็นอีกทางหนึ่งครับโอ้โห
ดอก เออ
ทางไปหน้าครับตัวนี้ครับ
เออ
โอ้หินคุกอย่างดีตัวนี้
หน้าไปเพื่อน
หินไปใส่เบอร์ละหินนะ
หายหมดเลย
<laughs> หินหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย
หายหมดแล้วหินน่ะเหลือได้
เออ
นี่แล้ววันนี้
เหลือแต่ดินทรายเนี่ยบัดนี้
ได้ล้วนหมด
นี่ทางไปหน้าครับพี่น้องทางลงเขื่อนเนาะ
เออ
ประมาณจักโลไปนี่ครับ
โอ้ประมาณกี่ห้าโลคุณบอกห้ากิโล
หากิโลปุ่นได้นี่
ห้าหรือหกกิโลได้อยู่
ประมาณนั้นครับเพราะว่าก็มาเบิ่งเขาเบิ่งหยังเขาน้ำเนาะ
เออ
โอ้ปีที่แล้วท่วมมาเบิดนี่แม่นบ่โอ้ปีก่อนพุ่นเนาะ
แม่นครับ ปีปีหกสี่
หกสี่เออ
แต่มันหน้ามากกับแถวนี้ก็เป็นทะเลหมดแล้วนี่
อืม
อ๋อ
ปลายปีหกสี่
เออแค่นี้หรอก
เดือนเดือนกันยานี่แหละ
เออ
เออ
ตรงนี้แหล้ว รวมแล้วพวกนี้รวมแล้ว
อันนี้เราเริ่มท่วมแล้วนี่เดือนตุลานี่ตัวนี้ขนของออกจากโรงเรียน
เออ
<laughs> ปีหกสี่
บางทีได้
กำลังสิปิดเทอมโอ้โห
ของโรงเรียน
ติดตม
เดี๋ยวเขา มันวานก่อนก็เริ่ม
โอ้เขาเริ่ม
ใหญ่แล้วก่อนอ่ะ
ออกแล้วครับพี่น้องนี่
แต่ก็หน้ามันท่วมเนาะเสียดายเนาะ
เออเขางามตัวแล้วเนาะ
หน้าหน้าโตหน้าหน้า
โอ้เขางามเลยนี่
หน้าแห้ง
เขาวานเลยนี่ยังงามปะนี่
ที่ละ
โอ้โธ่โอ้โธ่
ทีนี้มันมาท่วมตรงนี้เลยท่วม
เอออย่ามา
ท่วมเขาสิบห้ามันกำลังนี่กำลังจะท่วมนะ
อ๋อ ปีนั้นเขาก็จังสี่ละท่วมเนาะโอ้ย
เออกำลัง กำลังสีเหลืองกำลังสีพ่อเกี้ยวเลยมันท่วม
เออ น้ำท่วมบ่ได้เขาป้อเม็ดเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยว โอ้สุดยอดเป็นใจตน
สีเกี่ยวกับเกี่ยวว่าได้เลยเพราะว่ามันทะเลเหลืองนี่นะ
มันเลิกมันเลิกเลย
อันนี้น้ำกระลายน้ำท่วม
น้ำไหล โอ
นี่ว่ากำลังให้ญ่กำลังออก
นี่ครับบรรยากาศลงทงลงทาครับพี่น้อง มาเบิงสถานการณ์น้ำท่วม จาก
มันเป็น
ยูทูบเบอร์
น้อยๆเนาะ มันเป็นเนี่ยแคบๆเลยของมันเท่าน่ะของมัน
เออ ทงไงเนาะกว้างเนาะ
กว้างแห้งเลยนี่
เนี่ยเบิงคือจังหน่อยๆบ่แม่นเนาะ
โอ้ลายเป็นเป็นพันไรเลยนี่
โอ้หุ่น มันเป็นธงกว้างเลยเด้ ธงไงคุณถนนเส้นหนึ่งมาจากบ้าน นับแปะบ่หรือบ้านหยังก็
เออหน้าแพงกูห้าแล้วนะ
อ๋อบ้านโกท่าเนาะถนนเส้นนั้นเนาะ มันก็สิมาพ้อกันอยู่หันแม่นบ่
ครับ
มอมสี่แยกกันบ่ อ๋อ
โอ้สามแยก
ตอนนั้นครับ โดนๆครับมาเทื่อนึงนี่ ตั้งแต่มาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วบ่ท่าน บ่ท่านเคยมาเลิกกันนี่จักเทื่อเด้ มีโอกาสจังได้มาครับนี่ครับ
เออเอา
พอดี ส่องไงมันพามาได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ็ดอยู่ปีเดียวจังไหนจัง
โอ้สองหมื่นกว่าแล้วสองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันอะไรเนี่ยอาจารย์
แน่นอนนี่ดีวะ เอ อ ซ่องไม้เพิ่นนี่ก็พอแห้งโอ้ยยอมยอม
ผู้ติดตามสองหมื่นธรรมดานะ
สุดยอดเลย สองหมื่นกว่าแล้วขนาดซ่อง
กว่า
ข้าวเดียวครับ
ไม่แห้ง
คนคนมากจังสีเนาะ นี่ก็เป็นโอ้โห โอ้ ที่ของไผเนาะแถวนี้
ที่ว่างเปล่าตัวนี้
โอ้ตัวนี้ว่างเปล่าที่เข้าดินมาถิ่มแม่นบ่
เออ
ที่ลอกหนองลอกหยังนี่มาถิ่มนี่เนาะ
เออ
โอ้
เขาเอาหัวกล้วยมาปล่อย
นี่เขาก็สิได้ประโยชน์ประโยชน์นี่ล่ะ นี่นี่ ทางทั้งนี่
นี่มองไอ้นี่ห้อง
คลองคลองน้ำ
น้ำ น้ำน้ำไอ้ที่ว่าต้นท่านั่นนะ
นี่ท่อง ท่องคลองทรงน้ำ นี่
ห้องตรงน้ำของ
มามาจากเขื่อนบ่
ทานแมนที่เขาตีเฮ็ดหน้าปังนี่ยัง
โอ้ชนประทานเขาก็
เขาจะปล่อยน้ำมันจะนี่แหละนี่
อ๋อช่วงนี้ก็เฮ็ดหม่องน้าปังเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
แมนครับช่วงหน้าแรง
ช่วงหลังเกี่ยวเขานี่
เออเจ้าเขาแล้วเขาจะปล่อย
นี่โอ
ปล่อย้น้ำ
นี่คลองน้ำครับพี่น้อง
เขาจะทดลองปล่อยน้ำแล้ว ช่วงเฮ็ดหน้าปังเนี่ย
ไปเบิง ไปเบิงว่าเขื่อนนี่เขาไปฮอดเขื่อนบ่นี่
ไปฮอดเพื่อนเลย
โอ้ฮอดเขื่อนเลย
แมน
โอ้นะครับ โอกาสดีได้นี่สิได้ มาเบิงเขื่อนครับพี่น้อง
ไปบงไปเบิ้งสถานีสูบน้ำก็ได้
สถานีสูบน้ำ
เออด้วยพลังไฟฟ้านะ
เออ เออบ่เคยมาจักเทื่อครับมาเบิงครับพี่น้อง
มอเตอร์ขนาดใหญ่เลยเด้อ
มอเตอร์ใหญ่ได้แล้ว
เออความใหญ่เลย
โอ้
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนี่
เพราะว่ากำลังส่งมันหลายเด้
อ่านี่คล้องต้องน้ำเขานี่
โอ้
นี่แล้วเขาจะเริ่มปีนาเลยเริ่มเริ่มอันนี้แล้วเริ่มปีนี้ละ
เราเริ่มส่ง
หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว
เริ่มส่งน้ำปีนี้
เออต้องต้อง
โอ้ โอ้แถวนี้ก็สิรับอาทิสงส์เนาะ
เออให้เห็นหน้าปังกันแล้ว
เฮ็ดหน้าปังเลยเด้อนี่
ไปเรื่อยๆไรมันมีสองทาง
ทางนี้มันปล่อยมาได้บ่ล่ะนี่ โอ้มีสองทางบ่
เออทางนั้นบ้านพุทธาเป็นนั้น
โอ้บันโคท่านี่นี่ทางเห็นบ่นี่
เออนั่นละข้อคือกันละ
ออกคลองนี่เพิ่นลัด ที่รถไถรถเกี่ยวมานี่
เออ เกี่ยว
มาเกี่ยวเขาได้นี่พี่น้องเอ้ย
มันมีสองสถานีเด้อาจารย์สถานีตรงน้ำตัวนึงมันดูดจากแม่น้ำมูลกันมาอีกอีกสถานีนึงมันดูดจากอ่างเก็บน้ำ
โอ้สองสถานี โอ้นี่ โอ
บางอีจอน้
โอ้นี่นี่นี่
เออมันมีสองสถานี
นี่คลองนึงนี่เห็นบ่
เออตรงนี้เลย
โอ้มีสองสายเลย
ตัวนี้ไปอ่างเก็บน้ำบางอีจอน
โอ้ไปจ้อน
เออบางอีจอนอ่างเก็บน้ำ
โอ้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  นี่
แต่นี่ไปไปมูล
ไปมุ่นครับเส้นนี่
ไปมูลเลยท่านี่
ไปมุ่น
ฮอดมูลกักเลยท่านี่
อ่าหอดมุ่นกักเลยบ่เคยมาจักเทื่อเด้พี่น้องนี่เขาเกี่ยวเขาไว้มือว่านนี่มันบ่ ก่อนนี่
เกี่ยวแล้ว
เขาว่าท่านแก่ปานไหนเป็นบ่ ไปตากเขาเนาะ
เออ
เออ
แถวฟังนั่นเกี่ยวไม่ได้เลยนี่
เกี่ยวบ่
ว่าเขาจะไปเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้เลย
บ่บ่ได้แล้ว
ฟังเขาเรียกฟังน้องตาเหลียง
หนองตาเหลือง
อ่าน้องตาเหลียงเพื่อนน้องตาเหลียง
อ๋อ
น้ำเขาร้ายอ่ะ
น้ำเขาหลายแล้วพี่น้อง
รถรถเขารถลงเกี่ยวไม่ได้เลย
โอ้โห
ปล่อยทิมเลย
โอ้ดีแต่ทางมาได้เนาะ
เออ
นี่ทางดีก็ทางนั้นเยอะหนึ่ง
ทางมันดีอยู่เนี่ยคนเฮ็ดทางใหม่เลย
เออทางนั้นมันต่ำหมดในทางนั้น
เออมันทำ
มันก็สิมาเชื่อมกันนี่แหละเนาะ
เออเทียบกัน
แต่ว่ามองหันนั้นห้อมน่ะมันต่ำน้ำท่วม
ไปไม่ได้แล้ว
เนี่ย
ที่ว่าลงไป
มันเฮ็ดหยังล่ะใส่เบ็ดบ่ โอ้ใส่เบ็ดตัวนี้ นั่นนั่นนั่นเห็นว่าอยู่แถวนี้ก็บ่อืดเด้เพิ่นใส่เบ็ด
อย่าง
ของไผนี่
ยักษ์โผล่มัน
ปลูกมันสิได้กินบ่นี่มันคือน้ำสิมาแล้วบัด
หน้ามันท่วม
โอ้ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกมันต่อเลยเด้นี่
เออ
โอ้หรือบ่ถอนเนาะ
ไป คนถอนออกไปแล้วมันปลูกไปเลยเลย
โอ้ถอนน่ะปลูกอีก
สงสัยคนนี้เกี่ยวคนเกี่ยวนี่ออกมั้งเลย
โอ้
ไม่ได้นั่น
โอเค มาครับได้มาเบิ่งให้เบิ่งหน้า เขาเจ้าเนาะ
ที่บาทบอก
มีแต่ยี่สิบบาทที่มาหลอกข้องกัน
เออ
โอ้ที่เห็นลงตอนนั้นเนาะ
เออในละเนี่ย
โอ้หลอกข้อง
ตะกี้มีแต่โอ้ยมีแต่ขี้ดินมีแต่ต้นไม้ขึ้นเทียบกัน
โอ้เพิ่นหลอกยังไงล่ะเพิ่นเอาหยังเอาบอกโจกขุดเอาบ่
คนเอาขั้วนี่เอาขั้วนี่ตักออก
ปาดกว่าสิแล้วเนาะ
เออ
บ่ธรรมดาเลย
คิดเป็นเมตรเลยเลย
เมตรละ บอกเงาหนึ่ง
เมตรละยี่สิบบาทเก็บน้ำบางอีต้นนั่นน่ะ
โอ้นี่ โอ้อ่างเก็บน้ำป่าอีจ้อนครับมาเบิ่งครับอ่างเก็บน้ำใหญ่
นั่นแหละครับ เออ
บ่เคยมาเบิ่งได้นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งอ่างเก็บน้ำ
ไป
โอ้
ติดไม่น่ามุ่นเลยเด้
ทัด ทัดต้องไปผุ่นกับเป็นมูลเนาะ
เออติดกัน
แต่ว่านี่ไปหอดมูลได้เป็นบ่
ฮอดมุ่นเลยเสร็จนี่
พูน มาเส้นนั้นเมื่อวานนั้นท่วมเป็นบ่นั่น
ไปไม่ได้
นั่นน่ะ
ตายจะพานเลยเขาพาไปขุดข้างคุณนะ
ตัวละ มันแซงเนาะ
มันแซง
โอ
มันแซ้งอะไรล่ะ
นี่ครับ
เพราะว่าอยู่คู่มุ่นมันไหล
คันมาทั้งนั้นมันสิมาลอดนี่มันมาบ่ได้นี่
เห็นมัน
น้ำไหล
น้ำมันน้ำมันขวางทางไว้แล้ว
น้ำท่วมทางครับนี่ มาบ่ได้ มันต่ำเด้ โอ้นี่คือประตูน้ำเลยนี่ประตูน้ำใหญ่เลยเด้อ
น้ำมันมาโป่งนี่
โอ้
เวลาเขาดูดูดมากไหม
ตรง โอ้
มันมาโป่งนี่โป่งนี่ท่อนี่ละ
นี่นี่นี่ ว้า ขีดตรง
จะเล่นแล้วบอก
เออ ทางเชื่อมมานี่ครับนี่
เออ
แต่ว่าทางเส้นนี้ปกติก็มาได้อยู่แต่ว่ามันท่วมหมองหัน
ใส่มองไหมพี่
เอานี่มาโอ้คนเดี๋ยวมาหาอยู่หากินเนาะ ใส่หม้องครับพี่น้อง พูด
มา
พูดแล้ว พูดหลายตัวลงหนอง
ใส่มองนั่นน่ะ
โอ้
ใส่มอง
โอ้ตัวนี้เขามาอยู่นี่บ่หรือยังไงนี่
เออมาอยู่นี่เลย
ผู้ใด
อาวิทนะ
ว่า
ลูกบางทีอาจารย์บุญ
โอ้น้ำหมุนครับคุณพี่น้องน้ำขึ้นมาหลายต้น
มื้อนี้ว่านมาได้เลยเห็นบ่น้ำมันขึ้นลายแห้ง้แล้ว
บ่ โอ นี่คุณ
มันที่ไหลออกพุ่นออกพุ่นอาจารย์พุ่นเห็นบ่
โอ้โอ้คุณน่ะ
มันเต็มแล้วมันก็ไหลออกพุ่นก็ไหลไปพุ่นแล้วมันนี่ไปน้องแป้นทั้งพุ่นละ
อืม
อืม
ใส่ละแห
บ่หานวานแล้ว
ปาด
เรามาใส่หม้อ
น้ำแห้ง
แล้วแล้ว
มันดูดลงในนี้
สีใส่หม้องอยู่นี่บ่
ว้าผมมาเบิ่งเรือซื่อ
โอ้เรือโอ้น้ำมันไหลแห้งเนาะเป็นหมุนหมุนจุนจุนเลย
ไหลแห้งครับ
ปาดหน้าเขาเขาได้เนี่ยเนาะ ท่วมเบิดแล้ว
ท่วมมาแล้วหน้าเขาท่วมมาแล้ว
นาข้าวท่วมหมดแล้วนี่ ใบวี่ก็บ่เห็น
เห็นแล้วเรียบร้อยซีรีเลย
น่วมเขาน้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี่บ่เห็นแหละ ขาวจานพานเลย โอ้โห
ไม่เอารถไปใช้จ่าย
ไปไปต่อกันเลยครับ
ไปใช้บนอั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 นเครื่องสูบน้ำนั่นนะ
โอ้เครื่องสูบน้ำ
ไปดูไปดูแม่น้ำมูลดู
เออ ไปชมแม่น้ำมูลกัน น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องครับโอ้ยปวด
สามมือ
สามมือเท่านั้นเอง
สามมือเรียบร้อยเลย
นี่มันมันใสเลยเนาะน้ำเนาะ โอ้
ที่เราก็เป็นหน่อยได้อ่างนี่
ปลายุค่าเพิ่น <laughs> ได้กี่มันก็บ่ท่วมฮอดนี่เนาะ
เออ ยังสามวัน
โอ้สามวันเท่านั้นเอง
ไม่ได้ ก็ได้ท่วมนั่นแป๊บเดียว
โอ้ เรือ
อ่างเก็บน้ำที่ที่อ่างเก็บน้ำปางอีจอน มาหลายครับเนี่ยอาจารย์นี่
ปะ ปลาลายเลยเอานี่
มานี่
นี่ เรือนี่คนสำหรับ
เออ
ผู้หาปลาครับ
งาน
นี่
หาปลา
เพิ่นก็เอามาไว้นี่เลยได้เรือนี่
จักน้อยคนก็จะเอาคาไปทั้งพุ่นละหลังจากน้ำมันขึ้นนั่นนั่น
โอ้
รอยน้ำท่วมมันมันจะมีการเนี่ยมองมองปูนแตกๆนั่นเห็นบ่
ฮะ โอ้ผู้พุ่น
ที่ว่าน้ำมันท่วม
ห้อยห้อยน้ำท่วมปีที่แล้วนี่
เออ
ตัวนี้ก็คือสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านกอกแก้ว
เออ นี่ละ
โอ้นี่
อันนี้สูบน้ำอ่ะ
ไฟฟ้าเพิ่นยังอยู่ตัวนี้เนาะ
ยังยังใช้ได้อยู่
ได้บ่ไหม
มีคน
มีคนนอนเฝ้าบ่
เออ
ฮอดแล้วบ่นี่
ฮอดแล้ว นี่มองนี่มันก็ทางลงไปให้กันแต่มันไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะเดี๋ยวว่าน้ำนี่เขามาว่านแหอยู่นี่ช่วงที่น้ำขึ้นใหม่ๆไหม
โอ้ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ ตัวนี้ทางลงไปมุ่นบ่
เออขึ้นไปคู่มุ่นไปมุ่นละไปลงพุ่นไปลงไปอีก
โอ้ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องนี่
อืมน้ำ
น้ำท่วมทางแล้ว
วางข้างมาแล้วเต็มเลย
โอ้ตอนมาตอนนั้นบ่เห็นท่วมเนาะ
ยัง ตอนผมมาถ่ายผมมาถ่ายคลิปนี่เขาไปหาปลาอยู่หันดิป้ลาหลายๆนั่น
โอ นั่น นี่ทางลงไปลงผู้ใดมานอนอยู่นี่
มันมีลูกไอ้
นี่
ผู้ใหญ่บ้านไหม
ปาดมานอนอยู่นี่เลยเลยพี่น้องนี่
เป่าตัวนี้ดิ
เฝ้าเครื่อง
เป่าเครื่องเป่าอย่างนี้นี่แล้วเขาจ้างดีนะทะเลพวกมันไม่น่าม่วนเห็นป่ะ
เออ โอ้ ตัวนี้แม่น้ำมูลบ่
น้ำมูลที่นี่
น้ำมูลได้บ่นี่
แม่น
โอ้
น้ำมูล
เฮามา
โอ้ไปไม่ได้แล้ว
ฮอดแม่น้ำมูลเลยพี่น้องนี่ครับ นี่น้ำขึ้นหลายเลยครับนี่ นี่ขึ้นมาฮอดพี่ล่ะ นี่พี่ ไปได้บ่น้ำท่วม
ไม่ได้แล้วเบิดแล้ว
ไปบ่ได้ล่ะ
มาเมื่อวานนี่บ่มีเด้
มาหมู่บ้านนี่
คุณสถานีสำนักอยู่คุณ
พูนอยู่พูน
อันนี้เห็นบนหลังคามัน
โอ้เห็นแต่หลังคาครับนี่
เออ น้ำขวางข้างมันแล้วไปบ่ได้แล้ว
หวงแล้วครับนี่ครับนี่ โอ้ขึ้นมาเรื่อยเด้มันไหลมาเรื่อยเนาะ
ขึ้นแห้งเลย ขึ้นย่างแห้งเลย
นี่ ท่วมแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
โอ้
เดี๋ยวรถเดี๋ยวจะเอารถเนี่ย
ภาวนาว่าอย่าให้ท่วมเนาะ อย่าให้ขึ้นหลายกว่านี้มาเบิ่งปลาครับพี่น้อง โอ้สุดยอดดิ นี่ไปบ่อยต้องอาศัยรถ
เชิญ ขึ้น
ต้องอาศัยรถครับนี่
เดี๋ยวจะพาข้ามไป
พาขามครับพี่น้อง ใกล้เลยต้องเอาใส่รถ
เออต้องใช้รถข้ามต้องไป
ไปได้บ่ไปได้บ่
ไหน
ได้โอ้รถแห้งอยู่ตัวนี้เนาะ
นี่
<laughs> ไอ้ข้ามมาแล้วโอ้
ถึงแล้ว ดูที่เป็นยังไงสถานีสูบน้ำ
สถานีสูบน้ำ ฟ้าเทืองมโหฬารเลยเด้นี่เนาะ แม่น้ำมูลเนาะ
เออนี่แหละแม่น้ำมูล
นี่แม่น้ำมูล
นี่
ลงมาจากบ้านกอกแก้วโอ้ย
นี่ละ
เป็นทุ่นเนาะ
ใส่ไอ้ลวดสลิงดึงไว้
ลวดสลิงดึงไว้เลยแล้วเนี่ย
มันมองทอไปมองทอน้ำท่วมแล้ว
โอ้ท่อน้ำท่วมท่อน้ำแล้วนี่
อืม มองทอมองตอใส่ตัวนั้นนะ
โอ้ตัวนี้มันลอยน้ำได้เนาะ
มันปลดออกเลยเลยตอน
ต้องถอดออกเลย
ถ้ามันปลดออกนี่เออ ถ้าปลดออกนี่เรียบร้อยเลยแล้ว
เพราะว่าน้ำขึ้นไกลมันขึ้นไป
มันสิลอยกันเรื่อยนะ
นี่ นี่ก็คือสถานีสูบน้ำ จากแม่น้ำมูลโอ้น้ำไหลแห้งนี่
แก้ว
ปูพุ่นนะ ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ใกล้สิล้นตะลิ่งแล้วนี่ นี่คือตะลิ่งครับนี่ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ที่อำเภอราศีสไลย ในเขตพื้นที่ตำบลหนองเอือง โอ้
มันเหลือแค่นี้แหละมองโน่นๆมองสูงๆนะมองต่ำๆเบิดแล้ว
เออมองโน่นๆเหนือซ้ำนี่ นี่
เออ
โน่นๆเหนือซ้ำนี่
เออ น้องนั่นก็เต็ม
มืออนเสียนโน่นนี่บ่ล่ะ
มืออื่นไม่เห็นดอกนี่มือไม่เห็นเบิ่งเรื่องนี่มืออื่น
อ่าตะเบิง ดู
มืออื่นนี่เรียบร้อย
น้ำไหลยางแห้งเลยตัวนี้
เออมือแรงแล้วนี่น้ำ
ท่วมทั้งสองฝั่งเลยนี่เนาะ
แมนมันขยายออกทั้งสองฝั่งเลย
ปาดแม่น้ำมูลพี่น้องเลย
ไหลแห้งครับ
ไหลยางแห้งเลย
เขื่อนราศีมันเปิดประตู
โอ
สุดเลยนะเปิดสุดเลย
้ เปิดสุดเอาขี่ไก่เดือน
บานเปิดสุด
นี่ โอ้ขี่ไก่เดือนกันนี้น้ำเหมือนกันนี่ครับนี่ ใส่เดือนไง
ตัวใหญ่เลยทั้งนั้นเลย
โอ้เก็บไปใส่เบ็ดได้ไหมยังล่ะนี่
โอ้ยใส่เดือนไหม
ใส่เดือนนั้นหนีน้ำ
เนี่ยตัวใหญ่เลยตลอด
เพี้ย
บ่รอดดิ
โอ้ยผู้น่าดีเด้อนี่เด้อใส่เดือนเด้อ นี่น้ำก็เริ่มพังแล้วนี่
พังเริ่มพังนี่มันเริ่มพังไปไปได้แล้ว
นี่ น้ำมันหล่นฟังแล้วนี่ครับนี่โอ
มันเริ่มพัง้เริ่มพังขึ้นพังขึ้น
นี่นะดิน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 มันอะไรล่ะ
อืมหน่วยหน่วยลงเลย
ดินย่วยแล้วนี่พี่น้อง
เนาะ มันเป็นคล้ายๆดินใต้ผสมเนาะดินเหนียวเนาะ
โอ้
นกคูบืนข่อยไปอยู่ใส่เบิดเลยบ่นี่
นกขุมอืด
ครับ อยู่แถวนี้แล้ววังหัน
นั่น
นกขุบบ่
ปาดนี่ครับผ้ามาเบิงพี่น้อง
โอ้โห
บรรยากาศอยู่ สถานีสูบน้ำ
อ่า
จากแม่น้ำมูลเนาะ
ครับ
ปาดบ่ได้พาพี่น้องมาเบิงตอนช่วงน้ำบ่ท่านขึ้นเนาะ
ครับ
นี่ก็ขึ้นหลายแห้งครับพี่น้องโอ้ย ใส่เดือนขึ้นหลายเจ้าเก็บไปอันนั้นไม่ยังมานี่ ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
หลายแห้ง
หลายผู้นะ มีแต่ตัวใหญ่เลย แต่ว่ามันสิพังลงไปเรื่อยแหละมันเสาะลงไปเรื่อยนี่
ผมมาเมื่อนั้นวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามันห่างจากฝั่งสองเมตรเลยอาจารย์
สองเมตร
สองเมตรได้ตอนนั้นผมมาช่วงวันที่ยี่สิบ
ป้า อ่านี่ นี่นี่มันสิพังเลยนี่
ยี่สิบเจ็ดบ่ตอนนั้น
พังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเลยนะเออ
นี่
มันยุบลงเรื่อยดิ
เออ
ผมลงคลิปไปนั่นไปคนเบิ้งกินห้าหกพันเลย
อืมใส่เดือนใส่เดือนบาทนี่เอ้ย
อุ้ยป่าเลยเนาะ
ฮะ
ป่าบ่อนอยู่มันจุด
โอ้ยนี่
ป่า
ปลาก็มาหากินสีเดือนที่นี่
เอ้ยมันหากินนี่แหล้วมดกินยังดิ
นี่นี่นี่เห็นบ่น้ำท่วมเลยนี่
เออนี่แหละของแท้เลยนะนี่
โอ้โห
เป็นยากทักเนาะ
โอ้ไหลแห้งโอ้บ่กล้าข้ามดอก
ไหลแห้งไหลแห้ง
โอ้ยบัก
แม่นพายเรือก็บ่บ่กล้าไป
มันวันเลยเลยมันไหลแห้ง
ปาด
ตะกี้ขี่เรือมานี่ดิ
ครับ
มาอยู่เอานี่จน
บ่
เพื่อนเขาปล่อยเต็มที่เลยอาจารย์ปล่อย
<laughs> เข้าป่าดีที่นี่
อะ
เต็มที่เลยเพื่อนแฟนประตูเลย
เดี๋ยวสิบอกง่ายดอกก็ขัดออกก็สิเข้า
ว้าโอ้
อืมน้ำมูลก็ได้ไหลแห้งเลย
หันรถนั่น เขาเลี้ยวเลี้ยวหันเลย
ปาดตัว
หันเขามาเลี้ยวหันเลย
เออขี่กระเดือนก็อยู่บ่ได้เอาโน่นสุดท้ายเด้นี่ขี่เดือนเด้อ มาทางพี่เด้อมาทางพี่
เหลือแค่นี้ละ
เออไปทางนั้นบ่ได้เด้ในท่วมไปเบิดล่ะ
เป็นเกาะเดียวเกาะเดียวเนาะ
นี่เกาะ เกาะแก้วพิสดารอยู่นี่แหละบัดนี้
นี่เบิ่งครับน้ำมูล
เออ ปาดที่พลอยแม่น้ำ
ขึ้นแห้งคักเลยมือนี่คือว่าขึ้นแห้งคักเลยนี่
ขึ้นขึ้นคักขึ้นไปหนาครับนี่ครับขันปล่อยมานี่บ่เศร้านี่ท่วม ท่วมท่วม
โอ้ตัวนี้น้ำโคราชไปท่านมาฮอดเลยนี่ ถ้าน้ำโคราชมาฮอดกันไว้
ของลูกเอก
เอา
ขึ้นเขาตัดทิมเลยเลยสายไฟเนี่ยเนาะ
บ่
ต้นยูคาเนาะ
เมื่อนี้เขาพบพ่อกันซ้ำนี่สักก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม